หาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เข้าหาพระโพธิสัตว์ใหญ่อยู่เรื่อยๆนึกถึงท่านอยู่เรื่อยๆหลวงปู่ดู นึกถึงท่านอยู่เรื่อยๆ ก็จะเป็นมงคลกับชีวิตเรา นั่นแหละอันนี้เราก็น้อมไปที่หลวงปู่ นะมองภาพหลวงปู่มองรูปลักษณ์ของหลวงปู่ ให้เข้าไปในใจเรานะ ตาเรามองเห็นรูปท่าน แต่ข้างในเรามันจะบันทึก รูปลักษณ์ของหลวงปู่เข้าไปในใจเรา เราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็นึกถึงท่านได้ เพราะเราบันทึก หลวงปู่เข้าไว้ในใจเรา นั่นแหละ ขอบารมีหลวงปู่ รัตนาตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันอยู่ข้างหน้า บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระธรรมพระสงฆ์ บารมีรวม หลวงปู่ดูห้าเมตร ที่หลวงปู่ได้รวมกำลังมาไว้ทั้งหมด ในช่วง เวลาเนี้ยที่เราได้สวดมนต์นะ นี่หลวงปู่ดู ก็มีบารมี เต็มแผ่นดิน พอหลวงปู่ได้แผ่เมตตาผ่านรูปนามกายใจของลูกหลานพุทธบมปัญโยทั้งทั้งหมดนั่นแหละที่สวดทางบ้านก็ดี นะให้เป็นกระแสเดียวกัน เป็นคลื่นเดียวกันเป็นพลังงานเดียวกัน แล้วแผ่ไป ทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทย ทั้งหมด พระสยามพระศรีสยามเทพเทวาบุรพมหากษัตริย์หรือสัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณทั้งหมดทั้งปวงที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับผืนแผ่นดินนี้ มาตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบัน เทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายทั้งหมด ทุกภาคของประเทศ ขอให้ได้มารับ กำลังบุญกำลังแสงสว่าง จากหลวงปู่ดู พรหมปัญโญ ขอหลวงปู่ ได้แผ่ไป สัพพจิตสัพพวิญญาณทั้งหลาย ให้มารับบุญกุศลนะแผ่ไปได้ปกปักรักษา ทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทย เหตุการณ์ต่างๆทั้งหมด ก็ขอให้เป็นไปด้วยดีผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆให้ประชาชนลูกไทยหลานไทยเราได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกวันทุกครั้ง ที่ได้สวดมนต์ ประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้อยู่รอดปลอดภัย ตราบนานเท่านาน แล้วก็บุญใดกุศลใดที่พวกเราทั้งหลายได้มาสวดมนต์ภาวนานี้ ด้วยกำลังบารมีหลวงปู่แผ่ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเราทั้งหมด ไม่ว่าเรื่องราวอันใด มีกรรมกับอันใดผู้ใดสิ่งใดภพใดชาติใด วิบากกรรมอันนั้นปัญหาอันนั้นอุปสรรคอันนั้นทั้งหมด ขอให้บุญกุศลที่เราได้มาสวดมนต์เนี่ยได้แผ่ไป เปลี่ยนจากเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่าได้จองกรรมอย่าได้จองเวรอย่าได้จองล้างจองผลาญกัน แต่ไปถึงญาติพี่น้องผู้ที่มีสายสัมพันธ์ผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูล มีมารดาบิดาปู่ย่าตายายญาติสาโลหิตผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งหมด ตั้งแต่ในอดีต มาถึงปัจจุบันและที่จะเป็นไปในอนาคตทั้งหมดทั้งมวลนี้ ให้มารับบุญกุศลรับกำลังแสงสว่าง กำลังจักรพรรดิจากหลวงปู่ดู พรหมปัญโญ เพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ ทั้งหมดทั้งปวง สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อาลาปัตตา ปัจเจกานัน จายังพลัง อาระหันตานัน จันเต เช นะ ราคังพันธา มิ สัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อาลาปัตตาปัจเจ กา นัน จายังพลัง อาระหันตา นัน จันเต เช นะ ราคังพันธา มิ สัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อาลาปัตตา ปัจเจ กา นัน จายังพลัง อาระหันตา นัน จันเต เช นะ ราคังพันธา มิ สัพพ โส พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิพุทธัง ชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ รูปัชฌา อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทา มิ พระไตรสิกขา คุณังวันทา มิ สาธุ ข้าพเจ้า ขอยกให้หลวงปู่ดู พรหมปัญโญ เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ ของข้าพเจ้า และครอบครัว ทั้งทางโลกและทางธรรม และขอฝากดวง ฝากชีวิตนี้ ไว้กับหลวงปู่ดู ขอหลวงปู่ดู ได้โปรดมีเมตตา อบรมสั่งสอน ปกป้องคุ้มครอง ดูแลรักษา ชี้นำทาง และประคับประคอง ชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัว ให้อยู่ในครรลองแห่งธรรม นับตั้งแต่บัดนี้ ไปจนกว่าข้าพเจ้า และครอบครัว จะเข้าสู่พระนิพพาน และจนกว่าจะสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา ทุกประการเทอญ น้อมนึกในใจถึงสภาพดวงจิตสภาพวิญญาณทั้งหลายทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกเรานั่นแหละ น้อมไปนึกไป บิดามารดาปู่ย่าตายาย และดวงจิตวิญญาณอะไรก็แล้วแต่ ให้มา ร่วมถวายชีวิตด้วยกัน ไว้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พุทธัง ชีวิตัง ปูเชมิ ขอน้อมถวายชีวิต ของข้าพเจ้า ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เบื้องบน ทุกๆพระองค์ ธัมมัง ชีวิตัง ปูเชมิ ขอน้อมถวายชีวิต ไว้กับพระธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ สังฆัง ชีวิตัง ปูเชมิ ขอน้อมถวายชีวิต แด่พระสาวก ของพระตถาคตเจ้า ทุกๆพระองค์ ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม สาธุ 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 อนุโมทามิ